เกิดใหม่ในต่างโลกเพื่อเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ สี่สิบหก เฮ้ยทำอะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้นคนพวกนี้บ้าไปแล้วหรือยังไงกัน เจ้าพวกนี้มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ในร่างกายบ้าไปแล้ว ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากจะต้องฆ่าพวกมันเท่านั้น ข้าทนไม่ไหวแล้ว หากว่าพวกเจ้ายังมีความสามารถไม่พอ ก็ยังมีหน้ากล้าเข้ามาที่แห่งนี้อีกนะ คนพวกนี้คิดว่ามาเที่ยวกันหรือยังไงกัน เอ๊ะ นั่นมันจุนเสี่ยวเหยา ละระวังอย่าได้ไปยุ่งกับเขา บุตรศักดิ์สิทธิ์ตระกูลจุนในที่แห่งนั้นน่ะ ฐานะของท่านกับพวกเขาน่ะไม่ต่างกันหรอกนะ นั่นคือสิ่งที่ยายนั่นหมายถึงอย่างนั้นหรอ ตราบใดที่ข้าแสดงความสามารถของข้าต่อหน้าพวกเขาสักเล็กน้อย ข้าก็จะกลายเป็นคนบ้าที่ฆ่าคนต่อหน้าพวกเขา ออกไปจากที่นี่ซะ รู้สึกดีเลยแฮะที่ได้เป็นคนเลว โห สถานที่ใต้ดินแบบนี้มีสมบัติลับอยู่ด้วยอย่างนั้นหรอ ดูเหมือนสถานที่แห่งนี้จะมีการต่อสู้กันมาก่อนนะ มีพลังบางอย่างจากสองทางนั้น จะต้องเป็นเสี่ยวเฉินแล้วก็นักบุญศักดิ์สิทธิ์จี้เสวียนแน่ พี่จ้านเจียน ท่านไม่คิดอยากจะไปเจอเจ้านักบุญเพื่อทวงศักดิ์ศรีของท่านกลับมาหน่อยอย่างนั้นหรือ เขาอยู่ทางนั้นแหละ นายน้อยข้าจะไปทันที พี่หญิงพี่ชายจ้านเจียนนั้นหุนหันพลันแล่น และอารมณ์ร้อนยิ่งนัก หากต้องเผชิญหน้าเพียงคนเดียว ก็อาจจะพลาดพลั้งได้ ได้โปรดตามเขาไปอย่างลับๆ หากมีอะไรเกิดขึ้น อย่าลังเลที่จะช่วยเหลือเขา เข้าใจแล้ว พี่หวานเจี๋ยข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องท่านเช่นกัน เหตุใดเจ้าถึงสุภาพกับข้าเช่นนี้ ข้าเป็นเพียงแค่ทาสของเจ้าอยู่แล้ว เพียงแค่ออกคำสั่งมาโดยตรง ท่านกับหลิงหลงไปที่นั่นเพื่อตามล่าใครบางคน หลิงหลงน่าจะรู้จักคนคนนั้นดีอยู่แล้ว บางทีอาจ คนคนนั้นเจ้าจะต้องให้ของขวัญที่ดีแก่เขา เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะ เอ๊ะ เพียงแค่แป๊บเดียวเหลือเราคนเดียวแล้วอย่างนั้นหรอ แม้ว่าเขาจะเป็นหลานชายของข้า แต่ข้าก็ไม่กล้าสบตากับเขาตรงๆเลย หัวข้อไหนที่เด็กผู้ชายวัยนี้จะสนใจมากกว่ากันนะ อีกทั้งเขายังดูไม่เหมือนเด็กสิบขวบเลยด้วยซ้ำ ท่านป้าพวกเราออกไปเดินเล่นรอบๆกันเถอะ ไม่แน่พวกเราอาจจะพบอะไรก็เป็นได้ อ่ะอืม เหตุใดทุกชีวิตในดินแดนแห่งนี้จึงคิดฝึกฝน เพื่อเพิ่มชื่อเสียง เพื่อเงินทอง หรือการได้เป็นจักรพรรดิสูงสุด หรือเพียงแค่ไม่อยากถูกเหยียบย่ำจนอับอาย เพื่อประโยชน์ของตนเราผู้บำเพ็ญตนทุกคนนั้นจึงพยายามกันอย่างบ้าคลั่ง แต่ก็มีบางคนที่เป็นข้อยกเว้นอยู่เสมอ ฮ่าฮ่าในที่สุด นี่น่ะหรือกระดูกมังกรบรรพบุรุษระดับสูงสุดในตำนาน ข้าเสี่ยวเฉินจะต้องพัฒนาขึ้นอย่างมากแน่ ข้าทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว เจ้าจะตื่นเต้นกับกระดูกมังกรบรรพบุรุษคนอื่นไปทำไมกัน หรือว่าเจ้าเป็นพวกโรคจิตกัน
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับกับตอนที่ สี่สิบหก แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนนะครับ ช่วงนี้หยุดยาวนะครับ ใครไปเล่นน้ำใครเดินทางต่างจังหวัดใครไปเที่ยวหรือใครไปไหนก็ระวังด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เดินทางปลอดภัยกันนะครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดีครับ